วันนี้ก็จะมาแบ่งปันชุดสูตรเหยื่อตกปลายี่สกที่เอาไปใช้อ่างคลองกระแสนะครับ เหยื่อก็จะมี นี่นะ ไผ่เขียวกะทิสองถุงนะครับแล้วก็เป็นปังกะทิสองถุงใช้ของค่ายไหนก็ได้นะครับใครหาค่ายนี้ไม่มีก็ใช้ของค่ายไหนก็ได้แต่ถ้าค่ายอื่นเปิดทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับคายแก๊สมันออกนิดนึงแต่ของเจ้านี้จะไม่มีแก๊สกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นบูดนะครับ แล้วก็จะเป็นลำนะครับลำแปดกิโลแล้วก็จะเป็นหัวเชื้อสองตัวนี้ฮะใส่อย่างละสามฝานะครับรอบที่แล้วทริปที่แล้วทำไปแล้วนะแต่ไม่ได้มาทำลงให้ดู แล้วก็รอบนี้จะมีเสริมมานิดนึงก็จะเป็นชิปมะขวิดนะครับที่ผ่ามาแล้วนะอันนี้สองกิโลนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปลองดูลอง test ดูอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์ที่ ห้านะครับเดี๋ยวเราจะไปหนึ่งวันหนึ่งคืนที่อ่างคลองกระแสอาทิตย์นี้ นะเดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวให้นาทินทำให้ดูอ่ะลุย อ่ะเริ่มจากเทลำลงไปก่อนนะแปดกิโลเทลงไปหมดเลย คลิปอาจจะอ่าคลิปอาจจะยาวหน่อยนะฮะ แต่ก็จะมาทำให้ดูแบบละเอียดเลย ว่าต้องใช้อะไรแบบไหนสัดส่วนเท่าไหร่ ใครที่อยากไปลองทำดูก็ดูให้จบนะฝากดูให้จบด้วย ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่เอาไปสูตรนี้ไปลองใช้ใน ที่ต่างๆนะหลายๆหลายๆที่นะทางภาคเหนือโซนภาคเหนือก็มีส่งผลงานมาให้ดูเหมือนกันก็ได้ตัวค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะกับหมายธรรมชาติ เราใส่ทั้งหมดรวมลงไปหมดเลยนะที่บอกไปเมื่อกี้แล้วก็ จะเป็นตัวหัวเชื้อตัวเนี้ยสองขวดนี้นะครับ ก็จะเป็นกลิ่นนมเนยครีมนะครับแล้วก็กะทิเข้มข้นนะครับ สามฝา จริงๆหมักไว้สัก สองถึงสาม วันจะดีนะครับแต่วันนี้เราจะหมักไว้แค่คืนเดียวนะครับ หมักไว้แค่คืนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้อาทิตย์ไปเย็นวันที่สี่นะครับกับวันที่ห้า เดี๋ยวเรามาลองดูแต่เรามีหัวเชื้อตัวนี้นะครับมีหัวเชื้อตัวนี้ของนาทินที่เขาทำเอาไว้นะครับที่ผ่าแล้วหัวเชื้อมะขวิด ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องหมักไว้ถึง สองถึงสาม วัน นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นชิปที่บ่มมาแล้วนะมันมีกลิ่นเปรี้ยวมีกลิ่นหอมของมะขวิดอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะไป test ให้ดูถ้าได้ผลยังไงก็เดี๋ยวเอาผลงานมาลงให้ดูนะครับ นี่นะแค่นี้ครับคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วก็ เอาไปตกได้เลยหมักไว้หนึ่งคืนนะครับอย่างน้อยหนึ่งคืนอันนี้หนึ่งคืนเพราะว่าเรามีหัวชิปมะขวิดตัวนี้แล้วที่ใส่ลงไปสองกิโลนะแต่ถ้าไม่มีหัวชิปมะขวิดหมักไว้สักสองถึงสามคืนนะครับค่อยเอาไปใช้เอาไปลองใช้กันดูครับนะนะ